เอาขาสอดครับ ติดตามสินค้าใหม่ๆของร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์พร้อมวิธีการใช้งานและการดูแลรักษาสินค้าสามารถกดติดตามและช่อง The b เบ t อุปกรณ์การแพทย์พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของร้านเด e b เบ t อุปกรณ์การแพทย์นะคะ